สวัสดีทุกคนนะครับนี่คือรายการ GSG TV วันนี้อยู่กับเกมครับผม วันนี้เราอยู่ใน จี ที เอ กันอีกแล้วผม ทำไม frame rate มันตกเชียงนี้ครับ โอเค แล้วก็กลับมาปกติแล้วครับ โอเคครับผม วันนี้เราก็มาหา Easter Egg เหมือนเดิมครับผม เป็น part ที่สามกันแล้วนะครับผม น่าจะใช่นะ part ที่สาม โอเคครับผม วันนี้เราจะไปหาอะไรครับผม วันนี้เราจะมาหาผีกันนะผม เป็นผีเขาบอกว่ามาตอนอยู่ประมาณสักห้าเอ่อห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะผม เราจะมาดูว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว อ่า ตอนนี้สามทุ่มครึ่งครับผม นะครับ เราจะ mark จุดตรงที่เราจะไปกันเลยครับผม อยู่ไหนว่า เขาบอกว่ากันอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบหรือว่าเท็จหรือว่าอะไรครับผม เราก็ลองไปดูกันก่อนนะ โดยเอาคันนี้ไปครับผม อืม ไป ต้อง กลับเรียนอย่างนี้นะครับผม ผมจะทำคลิปทุก วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม อาทิตย์ละ คลิปพอครับผม หรือไม่ก็อาจจะลืมไปผิดพลาดยังไง หรือว่า บางวันก็ไม่ได้อัพก็ขออภัยด้วยครับผม เพราะช่วงนี้ผมไม่ว่างครับผม ก็เปิดเทอมกันแล้วนะทุกคน ก็ต้องมีภารกิจส่วนตัวไปทำอย่างอื่นกันนะครับผม ครับ อาจจะอาทิตย์ละคลิปหรือสองอาทิตย์คลิปหนึ่งฮะ แน่นอนนะผม แต่ไงผมก็ทำแน่นอนนะผมคลิปไม่ต้องห่วงครับผม แค่จะนานหน่อยครับผม ส่วนใหญ่ผมจะลงคลิปวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม ช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ผมว่างสุดแล้ว ที่เหลือก็ไม่ว่างครับผม <laughs> ต้องขออภัยจริงๆด้วยครับผม โอเค แล้วก็กลับมาเข้าเรื่องกันเลยครับ ขณะนี้เรากำลังขับไป ที่ไหนวะ เออ ที่เรามาร์คครับผม แป๊บๆเดี๋ยวก็ถึงแล้วจะห้าทุ่มครับ คันนี้มันมีความพิเศษคือแม่งขับแรงมาก อืม จะชนได้ไหมเนี่ย อย่าชนแล้วกัน ถ้าเสียงเกมดังไปหรือว่าภาพมืดไปก็ขออภัยด้วยครับผม มันเป็นตอนกลางคืนใช่ไหมครับ กลางคืนมันก็ต้องมืดอยู่แล้ว อ่า ไง เพื่อความสมจริงของเกมครับ มืดจนมองไม่เห็นอะไรเลย เออ ไม่เป็นไรดูได้แล้วกัน พอดูต้องดูในที่มืดๆหรือสว่าง นับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดูในที่มืดหรือสว่างดี อืม ทำไมช่วงนี้คอมมันแรกแหลก โอเค โอ้ยแหลกแหลก ครับ เราต้องข้ามเขาภูเขาอาคินะไป อ้าว ไม่ใช่ครับผม เราจะไปยังไงครับตรงนั้น นี่ก็ใกล้เวลาแล้วครับ โอเคครับ เราจะอ้อมไปเลยแล้วกัน โดยใช้ทางนี้ฮะ ใช่ป่ะ อ่า ใช่ด้วย ใช่ป่ะวะ ทำไมทางรู้สึกมันเหมือนไม่ใช่ไงไม่รู้ อืม ไม่เป็นไรฮะ รถคันนี้มันอึดเนี่ยฮะ คันนี้บอกกูไม่กลัว ข้ามภูเขาไปเลย โอ้โอ้แฟรงกินอย่าพังนะเว้ยรถอะรถแพง โอ้โหมาถึงก็กระจกหน้าแล้วเฮ้ยคนนี้มาทำอะไรกันในพวกเนี้ย เรามาหาผีกันพวกนายมาหาเปล่าพวกนายคงไม่ได้มาหานะ โอเคครับเราก็ใกล้ถึงจุดหมายแล้วผม ขนาดนี้เป็นเวลานี่ครับห้าทุ่มพอดีเลยถึงพอดี โอเคเราจะจอดรถกันตรงนี้ครับผมแล้วเราจะขึ้นไปดูกัน ว่ามันมีจริง หรือไม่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  ทำไมแฟรงกี้เดินช้าจังเลย โอ้เคยปีนเขาไว้นะแฟรงกินดูมันเดินเลยครับ <laughs> กวนตีนชิบหาย อืมอยู่ทางไหนวะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ มันมันจะอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ มันผีจะโผล่มาตอนสักห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะผมตอนนี้ สามทุ่มแล้วเอ้ยสี่เอ้ยห้าทุ่มแล้วครับผม เราจะมาดูว่าเราจะเจอกันไหมฮะ เออแฟรงกินก็จะถึงโอ้โห ไอ้อ้วนเร็วๆ เร็วเดี๋ยวถ้าไม่ทันเวลา ไหนเจอยังครับไหน แฟรงกินเจอผียัง แฟรงกินบอกกูเหนื่อยแล้วกูเดินไม่ไหวแล้ว ไหนว่าผี โกหกกูปะเนี่ยแม่งไม่เห็นจะมีเลย เดี๋ยวผมขอสำรวจก่อนนะผม มันอยู่ส่วนไหนของโลกอะ เดี๋ยวนะครับ ก็ส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวนะอยู่ไหนว่าไอ้ผีบ้า อืม สอง part มาเราไม่เคยพลาดเลยนะครับ นี่อาจจะเป็น part แรกก็ได้ที่ผมพลาดที่หามันไม่เจอ ทำไมผมไม่เจอครับ เฮ้ยพูดจริงนะครับ เดี๋ยวนะ ครับไหนครับเมื่อกี้หยุดไป <laughs> ไปหาบทสรุปว่าผมเอาง่ายๆคือขี้โกงเขาหน่อยฮะ นี่ก็จะเที่ยงคืนอยู่แล้วนะ แต่เห็นเขาบอกมันอยู่ตรงนี้ครับไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ หรืออย่างไร อ่านะครับ <laughs> ถ้ากูหาไม่เจอนี่กูควายแล้วนะ เออกระโดดลงไปเลยแฟรงกิน นั่นไง เจอแล้ว เฮ้ย อุ้ยเอ้า อะไรวะ แป๊บเดียวเองโอ้โห ใหม่เอาใหม่ใหม่ครับเอาใหม่ครับ เมื่อกี้เนี้ยเห็นไหมครับ ไม่รู้ถ้าใครตาดีจะเห็นนะเดี๋ยวเอาใหม่ฮะเอาใหม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวตัดอีกเทคหนึ่งเว้ย เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวขอตัดก่อนนะครับหาเวลา โอเคครับแล้วก็กลับมาผมเมื่อกี้ตัดไปเพื่อไปเร่งเวลามันนะครับผมเอาง่ายๆคือโปรครับผม ตอนนี้ก็คือผมเร่งเวลาเป็นเอ่อย้อนกลับนะครับเป็นสองทุ่มอยู่ครับผม ตอนนี้อ่าเอ้ยสี่ทุ่มโอ้โหทำไมติดปากกับสองทุ่มมากอะ ตอนนี้สี่ทุ่มสามสิบ สี่ทุ่มสามเอ็ด สี่ทุ่มสามสองครับผม จะพูดทำไมแต่มันก็สี่ทุ่มไม่เองครับผม เราสักพักหนึ่งนะอย่าไปหันหน้าหามันเยอะครับเรามาเดินเล่นกินลมชมวิวแถวๆนี้กันนะผม เวลามันเดินช้าเนาะ ครับอืมเมื่อกี้เนี้ยถ้าใครตาดีๆนะเห็นแหละแต่มันแบบผมส่องปุ๊บมันปุ๊บหายไปเลย ต้องดูดีๆต้องดูดีๆเอ้ยหิ่งห้อย หิ่งห้อยเอ้ยไม่ใช่หิ่งห้อยครับผม อืมสี่หกแล้ว สี่เจ็ดอืมสี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด เอ้ยเหนื่อย <laughs> แค่พูดก็เหนื่อยแล้วผม อ่าดูแฟรงกิ้งนี่จ้องโทรศัพท์ระวังสายตาเสียนะเพื่อน อืมเป็นไง ต้องต้องต้องลองก่อนนะแฟรงกี้ ครับ อืมปุ๊บ อ่าโอเค ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้ว สามทุ่ม มาไปดูอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้ถ้าใครมองดีๆมันจะเห็นนะผมเป็น คนขาวๆยืนเนี้ยจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนนะแต่ผมเห็น เอานะเดี๋ยวส่องใหม่อีกทีหนึ่งก่อน เมื่อกี้มันมันเร็วมากเลยอะ เมื่อกี้ถ้าใครมองดีๆจะเห็นนะครับ เมื่อกี้แบบถ้าใครมองไม่ดีแม่งไม่เห็นแหละ คือแม่งไวมากอะ คือแม่งโผล่มาไม่ไม่ถึงห้าวินาทีอะ แม่งฟุบหายไปเลย เราจะเอาให้ได้ครับผมเราต้องเจอเต็มตัวฮะ ยังไม่โผล่มาเลย ไม่โผล่วะ เดี๋ยวเราต้องไปใกล้กว่านี้หน่อย เราจะเดินย่องไปครับผม เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตรงไหนนะ นี่ไง เจอแล้วนี่ไงผี เฮ้ แม่งเป็นภาพสามมิติลอยมา <laughs> เราจะลองดูอ้าว เราจะลองดูว่าเข้าไปใกล้กว่านี้ได้ไหมครับ เนี่ยเราจะเดินไปดูกันนะผม อืม บรรยากาศน่าขนลุกเลยครับผม อันนี้พูดเรื่องจริงครับผม แต่มันจะไม่ขนลุกเพราะว่าผมเล่นตอนกลางวันนะครับถ้ามีเสียงอะไรก็เหมือนเดิมผมผิดพลาดประการใดหรือเสียงอะไรเข้ามาก็ขออภัยด้วยผม นะครับผมเปิดหน้าต่างเล่นนะผมอากาศช่วงนี้เมืองไทยร้อน เอ้ยผมได้ยินชาชาชามชัช เหมือนเหมือนเหมือนภาษาอะไรสักอย่างภาษาอังกฤษแต่ไม่รู้พูดว่าอะไร อืม แม่งอย่าโผล่ มึงลอยแบบยังไงอะ กูไม่กลัวมึงยิงแม่งเลย ไปแล้วครับ ไปดูครับมันเขียนว่าอะไร อือหือกิ้งแบบดิจิตอลว่าไง อ้าวเฮ้ย ไปไหนอะ ผมจำได้นะครับว่าจะมีคำเขียนเหมือนเป็นจ็อบเปล่าวะ ผมก็จำไม่ได้ครับผมแต่เมื่อกี้มันมันยืนอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าใครมองดีๆมัน ผม เมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนี้นะผมจำได้นะ แล้วไอ้คำนั้นมันหายไปไหนวะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะครับผม เป็นผีในเกม GTA V ครับผม เราหาอะไรไปแล้วมั้งครับ หาเออหาหาอะไรไปวะ part แรกหาเอเลี่ยนแช่แข็ง <laughs> ลืมลืมลืม อ่าอันที่สองนี่น้องน้องนมใหญ่มากครับผมเป็นไอ้นี่ครับเป็นเหมือนเราไปมันจะมีแบบบางช่วงบางตอนให้เราหา Easter egg พวกนี้ครับผม อันนี้เราก็สำเร็จลุล่วงกับการหาผีกันแล้วครับผม เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับผม ถ้าคุณอยู่นานๆคุณจะได้ยินเสียงชชชน่าจะเยอะกว่านี้ เหมือนใครบ่นหาอะไรสักอย่าง ครับสำหรับก็ part นี้ก็มีแค่นี้ผมไม่มีอะไรมากก็ลองดู part ต่อไปครับว่าผมจะหาอะไรมาให้คุณดูอีกครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ